สวัสดีครับมาครับผม
สวัสดีค่ะ เก้าค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนนะครับจะมาโชว์ว่าเราสองคนจะสนิทกันแค่ไหนในเกม Q and A ครับ สามเรื่อง สามเรื่อง ไม่ใช่ ใช่เหรอ สี่
ไหนมีเรื่องอะไรบ้าง
ผมรู้ว่าเขาวางให้หนูเป็นสายลับ คมแฝกที่เล่นด้วยกันตราบฟ้ามีตะวันแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งเฉลยหน่อยได้ปะ ปีแก้วเอ้าที่ปะปากแดงๆอ่า
เออ
จำได้ ผมอะผม
โอ้ยยากอะพี่หมากอยู่มาแล้วกี่ปี
พี่ยังรับไม่ถูกเลยเนี่ยท่านเนี้ย
เฮ้ยตัวเองอะจำละครตัวเองได้บ้างหรือเปล่า
พูดมา
พี่หมากยังไม่รู้เลย
เอ้ย ไล่มาสิไหนบอกว่าเป็นแฟนคลับเรา เฮ้ยหยุด เออ
พี่หมากเหรอ
อ่ะ แอบ
สิบเจ็ดเรื่อง
โหสิบกว่าเรื่อง
และเท่าไหร่อ่ะพี่นับจริงๆเหรอ
ฮะ ชื่อจริง
หมากปริญปอปลารอเรือสระอิยอ ยอหญิง
อะไรไงถูกดิ
อ่ะให้มันถูกนะ
สุภัสรา สอเสือสระอุพอสำเภาไม่หันอากาศ สอ เสือดิ เดี๋ยว สุ พัสอ่าสอเสือสอเสือรอเรือสระอา
ผิด
no สอเสือสระอุพอสำเภาไม่หันอากาศสอเสือ สอเสือไง รอเรือสระอา ได้ปะเนี่ย ถูกไหม
ถูกค่ะ
หมาครับ
หมาค่ะ อุ้ย
อุ้ย
หมาพี่หมาชื่ออะไรวะ อุ้ยพี่หมามีหมาตัวใหม่ด้วยค่ะ
อ่า
เห็นไหมติดตามเป็นแฟนคลับ
ของคุณปอมปอมอ่าเห็นไหมเห็นไหม
เออเห็นไหม
ไทย อาหารไทยถูกปะ
ไม่
ญี่ปุ่น
อ่า
เหรอชอบญี่ปุ่นมากกว่าไทยเหรอโอเค
เออ พี่หมากชอบกินไฟไดนิ่ง
ใช่
เห็นปะ
ใช่อ่ะใช่
เป็นแฟนคลับเนี่ยเห็นปะ
<laughs> โทรศัพท์ไง เพราะว่าต้องรีวิวตลอดเวลาสินค้าเขาเยอะ
อ่ะพี่หมากก็ ก็ต้องโทรศัพท์บทอย่างเงี้ยก็ต้องมีปะ
เออ
ถ้ามาแล้วไม่มีบทก็โดนว่าปะเออไม่ได้ต้องมีบทอย่างงี้ปะ
ใช่เออบทบทบทใช่ใช่ไม่เคยลืมหรอก
เออห้ามปฏิเสธด้วย
เอ อ ทำอะไรวะเราอะ
พี่หมากดูซีรีส์ค่ะ
โง
ดูหนัง่
โง่ ฮะก้าวล่ะเอ๊ะก้าวล่ะ
เคยสนใจเราบ้างหรือเปล่า
ก้าว น้องก้าวเหรอ อ่านบทไง อย่าปฏิเสธอย่า
ไอ้ฉลาดอะ ถูกต้องค่ะพี่ถูกต้อง พี่หมากสั่งกาแฟดำ
ทำไมดูวะ
เห็นปะ พี่หมากกินเย็นค่ะ ชอบกินตากแดดด้วยค่ะตอนเช้า
นี
นี่ไง
่โอ๊ย
แฟนคลับ
ก้าวล่ะก้าวไม่ก้าวกินกาแฟเหรอก้าวไม่กินกาแฟ เดี๋ยวกินวะกิน แต่กินน้อยอ่ะไม่ลาเต้ไม่อเมริกาโน่อ่ะเอสเปรสโซ่อ่ะ คาปูชิโน่วะ
หมดแล้ว
ก็ไกลไกลไกล คาปูชิโน่ หวานน้อยอะ ไม่ใช่เลยอเมริกาโน่หวานน้อยอ๋อเหรอ
อเมริกาโน่อเมริกาโน่
หวานปะ
ไม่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 ใส่น้ำตาลเลย
เหมือนกันนะดิ
จริง
สนิทสนิทแล้ว เขาเป็นคนที่พูดจากำกวมดีครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่น
เกลียดอ่ะ
<laughs> แบบบอกว่าดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานกับนักแสดง ฝีมือดีท่านนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นอ่ะ
เขาไม่มั่นใจในตัวเองเราพูดความจริง
โอเค
พี่หมากอ่ะ
อืมดีๆนะอืม
พี่หมากอ่ะ
อืมบางอย่างก็ต้องเป็นความลับนะเรา
เขาเป็นคนแบบว่าเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ ความจำไม่ค่อยดี <laughs> แต่ว่ามันมันเป็นข้อดีอันนี้มันเป็นข้อดีจริงๆทำให้แบบเออทำงานราบรื่นมันทำให้แบบเรารับส่งกันได้ง่าย
อ๋อ นะ คุณก็อย่าพูดว่าความจำไม่ดี เขาเรียกว่าความธรรมชาติ
อ่าพี่หมากเขาเป็นคนไม่ดีไซน์มาก่อนเวลาเข้าฉากเนี่ยเขาก็จะธรรมชาติคือเขาเข้าใจตัวละครแล้ว
เอ อ เนี่ยกำกวมไหมกำกวมไหม เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ยยิ่งพูดยิ่งแย่ นี่เราอยากชมนะ
<laughs> เนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ครับ
แล้วมันตลกค่ะเพราะว่าเวลาที่เขาแบบพยายามจะพูดบทออกมา
พยายามจะรวบพยายามจะรวบเหรอ
เขาจะแบบเดินไปก้าวหนึ่งก่อนแล้วค่อยพูด
พี่เรียกสติตัวเอง
เขาก็ คิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆมันเป็นเรื่องที่ให้อภัยได้ เพราะว่ามันด้วยความที่วุฒิภาวะตอนเด็กกับตอนโตมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย โหให้พูดแบบมันก็คือตัวเองเล่นเนาะ มันก็ไม่รู้สึกว่ารำคาญตัวเองหรือเกลียดตัวเองอะ
แป้งเหรอเอาแต่ใจเอาแต่ใจตัวเองมาก ใช่ป่ะก้าวร้าวเราว่าคุณก้าวร้าวหมายถึงแป้งหมายถึงแป้งหมายถึงแป้ง
นี่นี่เรื่องจริงหรืออะไร
เขาเป็นคน เอออบอุ่น อบอุ่น ใช่ตรงนั้นแหละอบอุ่นมากด้วย
เพราะว่าพี่หมากเล่นค่ะ
เขินหมดแล้วนะก้าว พี่ให้หนึ่งประโยคน้องก้าวทำไมต้องดูละครเรื่องตราบฟ้ามีตะวัน
เพราะว่าจะได้เห็นความหล่อของพี่หมากไงคะ
จะได้เห็นความสวยของน้องก้าวด้วยครับ
เอาละค่ะ จากคำถามที่ได้เห็นกันไปนะคะ ก็คือได้รู้แล้วนะคะว่าพวกเราเนี่ย เฮ้ย สนิทกันแค่ไหน
Yeah.
ยังไงก็ฝากติดตามละครด้วยนะคะตราบฟ้ามีตะวันนะคะ จะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกคนนักแสดงทุกคนเนี่ยเต็มที่มากๆค่ะ แซ่บมาก
ครับผมก็อย่าลืมดูเคมีใหม่ๆของเราทั้งคู่นะครับผมในตราบฟ้ามีตะวันดูว่าเราจะกัดกันมันแค่ไหนนะฮะติดตามชมด้วยครับ